แฮร์สไตล์byปูเป้สวัสดีค่ะ วันนี้เป้จะพาทุกคนมาทำสีน้ำเงินฉ่ำๆรับซัมเมอร์กันนะคะ และในวันนี้นะคะ โจทย์จากลูกค้าก็คือสีน้ำเงินสีนี้เลยฉ่ำๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน ผมน้องผู้ชายนะคะ เป็นผมดำธรรมชาติ แล้วก็เคยทำสีกับเป้ไปนานมากๆแล้วค่ะ แล้วก็น้องก็ตัดออกหมดแล้วนะคะ วันนี้เป็นผมใหม่หมดเลย เราจะทำการฟอกโดยนิกาโอะกล่องสีดำ ทำไมถึงเป็นกล่องสีดำ เพราะเป้ต้องการให้ยกระดับเร็ว และได้สว่างที่สุดนะคะ เราใช้ไฮ 9% นะ วันนี้เวลาลงเป้จะไล่ลงจากข้างบนที่เป็นผมยาวที่สุดก่อนนะคะ แล้วเป้ถึงจะมาเก็บด้านล่างทีหลัง บริเวณด้านล่างเป็นผมค่อนข้างสั้นค่ะ เขาจะได้รับความร้อนกระจายจากหนังศีรษะ แล้วจะติดเร็วนะคะ ตอนลงก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ชิดโคนไม่โดนหนังศีรษะเหมือนเดิม เหมือนเวลาเราฟอกทุกเคสเลยนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราถึงจะมาไล่เก็บตรงด้านล่างเห็นไหมคะ ผมด้านล่างที่ว่าเป็นผมสั้นที่สุด แล้วก็ด้านข้างเป้ก็จะเอาไว้เก็บในขั้นตอนสุดท้าย เพราะว่าจะติดสีเร็วกว่าเพื่อนนะคะ ลงไปให้ทั่ว อย่าลืมว่าห้ามโดนหนังศีรษะลูกค้า เพราะกฎเหล็กของการทำสีน้ำเงินคือต้องฟอกให้ได้สว่างจัดอยู่ในระดับ 9 ถึง 10 เพราะฉะนั้นการที่จะลง ครีมฟอกจะอยู่บนผมลูกค้าค่อนข้างนาน เราต้องเซฟหนังศีรษะให้ลูกค้าด้วยเห็นไหมคะ เป้จะไม่ป้ายโดนหนังศีรษะในรอบแรก เสร็จแล้วเราก็ห่อแบบนี้พักผมไว้ 30 นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาเป้จะมาเช็คผมดูว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ รับสีได้ทั่วถึงกันทุกเส้นหรือยัง ปลายผมติดชัดหรือยังนะคะ ในรอบแรกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็ยังไม่ได้ระดับที่ค่อนข้างจะใสนะคะ เป้ก็จะทำการใช้ครีมฟอกนะคะ เข้ามาซ้ำอีกรอบนี้ใช้แค่ 3% ใช้กล่องดำเหมือนเดิมนะคะ ถึงจะเป็นผมสั้นแบบนี้จริงๆใช้สีครีมฟอกเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ไม่ได้ว่าใช้น้อยๆนะทุกคน ของนิกาโอะปริมาณเขาก็เยอะอยู่แล้วเนาะหลอดหนึ่งเนาะ อันนี้ใช้ 2 หลอดนะคะ แล้วก็ทำการแต้มโคนด้วยไฮ 3% เสร็จแล้วเป้ก็จะมาทวนตรงบริเวณปลายซ้ำอีกให้ชุ่มๆนะคะ 3% เหมือนกัน แล้วก็ห่อพักผมให้น้องไว้อีกประมาณ 15-20 นาที แล้วถึงพาลูกค้าไปล้างผมค่ะ แล้วทำโทนเนอร์นะคะ ฆ่าไรเหลืองให้ลูกค้าด้วยเนาะ วันนี้ใช้แม่สีน้ำเงิน P38 ของ Roland Pixel ตัวโปรดของเป้เลย Roland Pixel ก็คือให้แม่สีที่ฉ่ำชัดนะคะ ถ้าเราฟอกได้ระดับทำสีน้ำเงินออกมายังไงก็สวยนะคะทุกคนต้องใช้แม่สีน้ำเงินที่เป็นแม่สีน้ำเงินแบบเข้มแบบฉ่ำใครอยากใช้ ใครที่อยากได้สีสว่างให้ใช้ไฮ9ใครที่อยากได้น้ำเงินเข้มนะคะให้ใช้ไฮ6เมื่อกี้ที่เห็นไฟแบบมืดๆอะค่ะไฟดับนะคะตอนที่ลงสีนี่คือไฟดับแล้วก็อยู่กันแบบมืดๆเลยอาจจะมืดนิดนึงเนาะน้องก็สู้ชีวิตนะคะแล้วก็เป้ก็สู้ชีวิตมากๆเลยนะคะทำแบบร้อนๆเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะลงตั้งแต่โคนมาถึงปลายเลยไม่ต้องเว้นอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะรอบนี้ก็คือลงง่ายมากๆถ้าฟอกได้ระดับแล้วไม่ต้องห่วงยังไงนะคะสีก็ออกมาสวยและชัดพอลงทั่วเสร็จแล้วก็จะห่อแรปแบบนี้อีกพักผมต่ออีก 25-30 นาทีและผลลัพธ์ที่ได้ก็ออกมาสวยๆฉ่ำๆแบบนี้เลยน้องบอกว่าชอบมากนะคะตรงปกถูกใจมากๆเลยนะคะเกือบจะไม่จบคลิปแล้วค่ะไฟมาตอนเสร็จพอดีเลยค่ะทุกคนก็เลยได้ถ่ายภาพสวยๆวันนี้ก็เลยชวนน้องออกมาถ่ายข้างนอกด้วยนะคะน้องก็น่ารักมากนะคะพามาออกมาถ่ายข้างนอกก็ได้ครับเพราะว่าสีจะได้เห็นชัดๆเป็นไงทุกคนสีรับซัมเมอร์สวยไหมลองเอาไปทำตามกันดูสีน้ำเงินเป็นสีที่ทำไม่ยากนะคะถ้าฟอกได้ระดับเนาะสำหรับวันนี้เป้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปเป้จนจบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ทำคลิปออกมาอีกนะคะทุกคนสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ